ท่านเห็นไหมครับ อันนี้นะครับเป็น น้ำตาลทรายแดงนะครับ หรือว่าน้ำเชื่อมนะครับ อันนี้คือน้ำผึ้ง นะครับ ถ้าดูจากลักษณะสีแล้วเนี่ย เหมือนมันว่าไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะครับ มันจะมีหลากหลายวิธีในการที่จะทดสอบนะฮะความแท้ของน้ำผึ้งนะฮะ อย่างเช่นในวันนี้เนี่ยเราจะทำการทดสอบ นะฮะหลากหลาย สองสาม วิธีนะฮะ วิธีแรกของการดมกลิ่นนะครับ น้ำเชื่อมเนี่ยไม่ไม่ค่อยได้มีกลิ่นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าน้ำผึ้งแท้เนี่ยน้ำผึ้งเนี่ยฮะไม่ว่าจะแท้ เอาก็น้ำผึ้งแท้ไม่ว่าจะเป็นเป็นน้ำผึ้งเลี้ยงน้ำผึ้งป่า มันก็จะมีกลิ่นของน้ำผึ้งก็คือเป็นกลิ่นของผลไม้และก็กลิ่นฟีโรโมนของผึ้งนะฮะถ้าเป็นน้ำผึ้งสดใหม่ๆเนี่ยกลิ่นฟีโรโมนของมันเนี่ยฮะจะค่อนข้างที่จะชัดมากนะครับ อย่างเช่นในกรณีนี้นะฮะค่อนข้างชัดนะครับ วิธีต่อไปคือการทดสอบฮะง่ายๆนะฮะเราลองเอาน้ำ นะครับ น้ำเย็นจากตู้เย็นนะครับใส่ลงไป พยายามให้เท่ากันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ น้ำเชื่อม ลงไปเลย ลงไปนะครับ จากนั้นก็ทำการคนครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง จะเห็นว่า ถ้าเป็นน้ำเชื่อมเนี่ย มันจะสีของน้ำเชื่อมจะละลายเข้ากับน้ำได้ดีนะครับ จะละลายกับเข้ากับน้ำได้ดี นะครับ มันจะละลายเข้ากับน้ำ ค่อนข้างดีมากนะครับ ในขณะที่น้ำผึ้งนะครับนะฮะละลายน้ำเย็นเนี่ย นะ มันก็ นะน้ำเชื่อมเนี่ยฮะมันมันจะจะละลายในน้ำเนี่ยคือน้ำน้ำเย็นเนี่ยคือว่า ค่อนข้างไม่ดีนะครับมันจะมีลักษณะเป็นลักษณะเป็นขุ่นๆนะฮะขุ่นๆอยู่นะครับ นะการที่เอ่อการที่น้ำ น้ำผึ้งเนี่ย ที่มันมีลักษณะเป็นขุ่นๆลักษณะนี้นะครับ เอ่อเนื่องจากว่าในตัวน้ำผึ้งนะฮะมันจะมีสารที่เป็นพวกไขมันสารที่มันไม่มีขั้วมันเยอะมากนะฮะถ้าพูดถึงตามหลักการวิทยาศาสตร์ง่ายๆก็คือว่าสารมันจะแบ่งเป็นสองประเภทพวกที่มีขั้วกับไม่มีขั้วนะครับน้ำเนี่ยเป็นประเภทที่มีขั้วส่วนน้ำตาลเองมันก็จะเป็นพวกที่มีขั้วนะฮะพวกที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันมันจะละลายเข้ากันได้นะ มีขั้วจะละลายกับพวกที่มีขั้ว ไม่มีขั้วมันก็จะละลายในในพวกที่ไม่มีขั้วนะครับ แต่น้ำผึ้งเนี่ยนะฮะมันจะมีส่วนของน้ำด้วยเนี่ยนิดหน่อยและก็ส่วนของตัวตัวฟีโรโมนของผึ้งซึ่งมันเป็นจะเป็นไขมันมันจะเป็นแว็กซ์ต่างๆซึ่งพวกฟีโรโมนของผึ้งพวกแว็กซ์พวกอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มีขั้วนะครับมันไม่มีขั้วนะฮะดังนั้นเนี่ย การที่มันไม่ละลายมันไม่ไม่สามารถจะละลายหรือละลายกับในน้ำเนี่ยได้น้อยนะครับมันก็จะเห็นความมีขุ่นต่างๆซึ่งสิ่งนี้นะฮะเป็นสิ่งที่เราสามารถจะทดสอบนะฮะน้ำผึ้งแท้หรือน้ำผึ้งไม่แท้ได้เหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ก็ง่ายๆนะครับก็ขอจบนะคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ ครับผมคือผมลอง ทดสอบนะฮะโดยการที่เอาน้ำผึ้ง ของของป่าสุขีรินนะครับ ลองมา ทำการ ตั้งไว้ตั้งทิ้งไว้ตรงนั้นนะครับ ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะแล้วก็สังเกตว่ามี จะมีมดมาตอมไหมนะครับ มดมดมาตอมไหมเราสังเกตตรงนี้นะฮะ นะครับ บริเวณที่ผมตั้งไว้ในจานนะฮะ บริเวณที่ผมตั้งไว้ในจานเนี่ยคือแทบ จะไม่มีมดมาตอมเลยนะครับ นะแต่ว่าส่วนของที่หกบริเวณพื้นนี้นะฮะ ก็จะมีตอมบ้างแต่ไม่เยอะนะครับ คือมาแตะแตะแตะ นะฮะแล้วก็จากไป นะฮะเหมือนว่าไม่ไม่ไม่นำพรรคพวกมานะฮะพรรคพวกก็มาก็มาแตะ แตะแตะกินเอ๊ะแต่ว่าเหมือนว่าเอ๊ะมันใช่น้ำตาลที่ ที่ฉันกินหรือเปล่าลักษณะนี้ฮะก็ลองลองลองดูฮะอาจจะไม่ใช่น้ำตาลที่ฉันชอบก็ได้นะฮะมันอาจจะมีกลิ่น กลิ่นฟีโรโมนนะฮะเนื่องจากว่าน้ำผึ้งถ้าเป็นน้ำผึ้งแท้นะฮะแล้วก็เป็นน้ำผึ้งสดใหม่เนี่ยมันจะมีกลิ่นฟีโรโมนของของตัวผึ้งนะฮะของตัวผึ้งซึ่ง บางบางครั้งตัวพวกแมลงเนี่ยมันไม่ค่อยชอบนะมันไม่ค่อยชอบฟีโรโมนตรงนั้นนะเขาก็เลยไม่ค่อยชอบตอมมานะครับ ก็จะประมาณนี้